สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้ก็เป็นวันเสาร์จ้ะพี่น้องหลังจากทำงานเหนื่อยๆแล้วเราก็มากินหาอะไรกินแซ่บๆพี่น้อง ขอสิสูตรอีกจักรอบก่อนจ้ะ สวัสดีจ้า มาพบกับช่อง Enang พากิน Channel จ้ะพี่น้อง ได้โอกาสดีวันนี้เราอยู่คนเดียว มาเลยจ้ะพี่น้อง วันนี้เราได้เมนู ยำปลาหมึกใส่วุ้นเส้น หรือว่ายำวุ้นเส้นใส่ปลาหมึกที่เราไปซื้อมาเนาะจ้ะเนาะ ได้สิได้เบิ่งคลิปเก่าๆเนาะจ้ะเนาะ Enang ก็ไป เลาะอาทิตย์ที่แล้วเนาะจ้ะพี่น้อง เพิ่นก็ได้หนวดปลาหมึกมาจ้ะพี่น้องมา มาเด้อมาเด้อมาเด้อ วุ้นเส้นเพิ่น เป็นตะเขาตาดีเนาะพี่น้องเนาะ ดีดเขาตามันได้ไหมโอ้ยเขาแล้ว วันนี้ออกไปทางเค็มพี่น้อง ลืมไปว่าปลาหมึกมันดองมาเนาะ มันดองมาแล้วเพิ่นใส่เกลือมาอยู่แล้วเนาะจ้ะ ผักสลัดแต่พี่น้อง บ่เห็นเนาะ เอา หนวดปลาหมึกกรุบกรับดีดีพี่น้อง วันนี้ยกสูงจ้ะพี่น้อง เส้นเป็นตาแซ่บตาแซ่บเนาะ หาหนวดปลาหมึกใหญ่ๆ อัดสองเลยพี่น้องเนาะ ฉ่ำๆ เลยจ้ะ พุ้น เบิดเท่านั้น เส้นเหนียวนุ่มมาก ฉ่ำๆ อีกก็นะ อัดสามบัดนี้พี่น้อง อัดสาม เส้นบ่ต้อง เส้นบ่ต้อง อัดสามจ้ะพี่น้อง ฉ่ำๆ ไปเลย ฉ่ำบ่ฉ่ำ เอาบักพริกหั่นพร้อม เอา อุ้ย จัดไป เหลือใจได้แซ่บ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งข่อย มาเบิ่งจักตี 1 ตี 2 เด้อ กำลังดีพี่น้อง กินแล้วข้อยก็สิลงคลิปเลยเด้อจ้า ฉ่ำค่ะพี่น้องเบิ่ง อื้อหือ หลายค่ะพี่น้อง ซื้อมาถุงหนึ่ง อีกรอบหนึ่งสิได้ใส่หยังเนาะ ใส่ตำบักหุ่งพี่น้อง รอบนี้ยำก่อน กินเส้นนำมันสิน้อยใจเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ เผ็ดหลายค่ะพี่น้อง อิ่มแล้ว คำสุดท้ายเด้อจ้ะเด้อ บ่ได้ถิ่มเด้อจ้า อย่าคิดว่าสิถิ่มเด้อจ้า เมนูแบบนี้ มี เดี๋ยวมันก็ยุบจ้ะพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นเส้นเนาะ รอบหน้าค่อยว่ากันใหม่ อ่ะ คำสุดท้ายพี่น้อง มาเด้อจ้า โพดโพ จบคลิปพี่น้อง ขอบคุณมากๆ ที่เข้ามารับชมด้วยจ้ะพี่น้อง ฝากกดติดตามช่อง Enang พากิน Channel ด้วยจ้ะพี่น้อง หลังจากตัดต่อคลิปเสร็จอะไรเรียบร้อยลงคลิปแล้ว ข้อยสิไปไลฟ์สดพี่น้อง หรือไม่ก็สิไลฟ์สดก่อนเนาะจ้ะเนาะ จักอันใดก่อนก็ซ่างมันเถาะ เอาที่เราสะดวกจ้ะพี่น้อง ทำอะไรก็ตามเอาที่เราสะดวกเนาะจ้ะเนาะ ส่ำนี้ล่ะเนาะพี่น้องเนาะ เจอกันที่ไลฟ์สดจ้า สวัสดีค่ะ ฝากช่อง Enang พากิน Channel ด้วยนะจ๊ะพี่น้อง โอ้ น้ำกระเจี๊ยบจักหน่อยก่อน วันหยุดจ้ะพี่น้อง ความสุขก็มีส่ำนี้แหละจ้ะ บ๊ายบายจ้า โปรดติดตามคลิปต่อไปว่าจะมีอะไรในวันต่อไปนะจ๊ะพี่น้อง สวัสดีจ้า